สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันนะครับกับยามบ่ายนะครับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับวันนี้ก็มีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับมีฟุตบอลยูโรแข่งกันสามคู่นะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางผีดิบโรมาเนียนะครับก็จะเจอกับทางนะครับทีมชาติยูเครนคู่ที่สองนะครับปีศาจแดงแห่งยุโรปนะครับทีมชาติเบลเยียมนะครับก็จะเจอกับทางสโลวาเกียนะครับและคู่สุดท้ายครับรอบตีสองนะครับระหว่างทางนะครับออสเตรียครับก็จะเจอกับทางทีมตราไก่ฝรั่งเศสนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์สองช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูโรให้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เช่นเคยนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามผมเมธาขอฝากไว้นะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองนะครับเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับขอฝากไว้นะครับกับสี่ช่องทางการติดตามผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่เรื่องของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันเลยนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองมวยทำการถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเวลาครับหกโมงเย็นนะครับหรือ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคู่แรกนะครับไฟพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวนนะครับเจอกับทางเจ้าพรายงามสอนนฤมลมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับทางไฟพยัคฆ์มาเท่าพิกัดหนึ่งร้อยเก้าส่วนทางเจ้าพรายงามลดหนักไป หนึ่งจุดสี่นะครับเลทเปิดทางไฟพยัคฆ์ต่อ ห้าสี่นะครับทางไฟพยัคฆ์นะครับเป็นมวยรุ่นน้องครับเป็นมวยเพศฝีมือไอคิสมองมวยครบเครื่องดักเตะดักถีบดีนะครับส่วนแนวของทางเจ้าครับพรายงามเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนนะครับราคาเลทเป็นรองด้วยมวยคู่นี้กระดูกมวยเบอร์มวยทางพลายงามนะครับผมดูว่าไม่เป็นรองนะทางพลายงามผมดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยจะดูดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่าในด้านของระยะหลังๆอาจจะแพ้มาก็จริงแต่ว่าวันนี้นี่สภาพเนื้อตัวครับถือว่าดีเลยนะครับมวยคู่แรกครับให้ลงทุนลองที่ทางเจ้าพลายงามมวยคู่แรกนะครับวันนี้ให้ลงทุนลองทางเจ้าพลายงามครับลองแล้วมีราคาดีแล้วโต๊ดบางทุนกินสองข้างได้ครับคู่แรกลองพลายงามอย่าลืมนะครับมีราคาดีๆโต๊ดบางทุนกินสองข้างนะครับคู่แรกวันนี้นะครับลองได้นะครับวันนี้นะครับคู่แรกนะครับคู่ที่สองเพชรกิตินะครับเสี่ยเอ็กซ์ปทุมเจอกับทางเจ้าหยกเพชรลูกนเรศวรมวยคู่นี้เจอกันเป็นพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับเพชรกิติก็มาขาดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนทางเจ้าหยกเพชรก็มาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้ครับราคาเลทเปิดทางเพชรกิตินะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา สิบเอ็ดแปด ครับเพชรกิตินี่เป็นมวยประเภทนะครับฝีมือนะครับไอคิวสมองมวยครบเครื่องนะครับดักเตะดักถีบเก่งนะครับอาวุธมวยหลากหลายส่วนทางเจ้าครับหยกเพชรนะครับเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีนะครับแต่ว่าความหลากหลายนั้นของอาวุธนั้นผมดูว่ายังเป็นรองอยู่มวยคู่ที่สองนี่ผมชอบทางเพชรกิติครับวันนี้นะครับและคู่ที่สามครับเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพวันนี้เจอกับทางเจ้าเพชรใหม่นะครับ เอ็ม เค ซุปเปอร์เล็กมวยไทยมวยคู่นี้เจอกันเป็นพิกัดนะครับหนึ่งร้อยนะครับ สิบสาม ปอนด์นะครับทางเจ้าเพชรป่าสักลดไป ศูนย์จุดสี่ ครับส่วนทางเจ้าเพชรใหม่ลดหนักไป หนึ่งจุดสอง มวยคู่นี้กระดูกมวยเบอร์มวยของทางเจ้าเพชรใหม่ถือว่าไม่ธรรมดาครับชื่อเดิมก็ทางหินลาดเล็กต่อหินลาดนะครับชกมาเป็นร้อยไฟนะครับวันนี้นี่ผมดูว่าเจอกับทางเพชรป่าสักนะครับเพชรป่าสักได้สูงได้ร้อยได้ใหญ่ก็จริงแต่วันนี้กว่าจะเข้าถึงตัวผมดูว่าดูเหนื่อยมวยคู่นี้ลงทุนรองครับที่ทางเพชรป่าสักนะครับในด้านของวันนี้ให้ลงทุนรองครับที่ทางเจ้ามุมน้ำเงินครับในด้านของวันนี้นะครับคือทางเจ้าเพชรใหม่ครับให้อยู่ที่ทางเจ้าเพชรใหม่รองที่ทางเจ้าเพชรใหม่มีราคาดีๆโต๊ดบางทุนกินสองข้างครับและคู่เอกวันนี้คฤหัสถ์ครับชห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับมวยคู่นี้ครับเป็นมวยทรงเดียวกันฝีมือครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่ชิงไหวชิงพริบนะครับหลักเหลี่ยมไอคิวสมองมวยถือว่าหลากหลายจะถูกทางเจ้าคฤหัสถ์นะครับแต่ในด้านของอาวุธมวยครับเข่าในเหนียวแน่นครับอยู่ทางเจ้าเดชอนันต์มวยคู่ที่สี่วันนี้ครับผมชอบทางเจ้าคฤหัสถ์วันนี้นะครับสรุปให้ทราบอีกครั้งครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับวันนี้ที่ผมชอบนะครับวันนี้นะครับสี่คู่แรกคู่แรกผมชอบทางมวยรองพายงามสอนนฤมลคู่ที่สองผมชอบทางเพชรกิติเสียเอกปทุมคู่ที่สามครับผมชอบทางมวยรองเพชรใหม่ เอ็ม เค ซุปเปอร์เล็กมวยไทยและคู่ที่สี่ผมชอบทางเจ้าคฤหัสถ์ชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดนะครับหลังถ่ายทอดสดนี่ผมชอบทางเจ้าเพชรเมืองทองนะครับสพงษ์อมรตัวที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่สองผมชอบทางภูมิพยัคฆ์ปอเป่าอินนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดนะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองศึกมวยไทยพันธมิตรจบลงในเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่สองผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูโรค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆสามคู่เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดติดตามไว้ช่วงที่สองเจอกันใหม่ฟุตบอลยูโรวันนี้ช่วงแรกครับจบลงแต่เพียงเท่านี้ช่วงที่สองเจอกันใหม่ฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ